ปัจฉาตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับเพื่อนๆนักฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระจันทร์สีเลือดกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ เรื่องราวของเรา เป็นเรื่องราวที่มาจากคุณหานใจสิงห์ ได้นำมาถ่ายทอดลงในโลกโซเชียล โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่รันทด ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษา ในชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มที่ถูกชักชวนให้เข้าร่วมชมรม จากสาวที่หมายปอง แม้ว่าตนจะต้องสวมบทบาทตัวร้ายก็เต็มใจ และแม้กระทั่งหมดลมหายใจ เขาก็ไม่เคยคิดจะลืมเธอคนนั้น ซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้ ผมได้รับฟังมาจากรุ่นน้องอีกทีหนึ่ง ในสมัยที่ผมยังเป็นสิงห์นักดื่ม และร่วมกวนตั้งวงกินดื่มกับเพื่อนๆในค่ำคืนนั้นเอง ขณะที่เราตั้งวงกันอยู่บนโต๊ะม้านั่ง ใต้ต้นไทรต้นใหญ่ที่มีรากงอกย้อยลงมารุงรัง ใต้ต้นไทรที่ว่านั้นมีหุ่นจำลองนางรำ กุมาร ฤาษีต่างๆที่มักใช้ในการตั้งไว้ในศาล เอามาทิ้งระเกะระกะอยู่เต็มไปหมด จู่ๆน้องคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ก็นิ่งแล้วก็จ้องบางสิ่งบางอย่างลึกเข้าไปในกองหุ่นชำรุดเหล่านั้น ผมทักน้อง น้องมันก็ชี้ให้ผมดู สิ่งที่มันกำลังสนใจอยู่ คือหุ่นจำลองรูปหนุมานและพญายักษ์ทศกัณฐ์ พี่หานเชื่อเรื่องผีไหม นั่นคือจุดเริ่มต้น ตอนนั้นนาฬิกาข้อมือของผม บอกเวลาประมาณ 5:15 น.คำพูดเมื่อกี้ ดูจะเรียกความสนใจจากเพื่อนร่วมวงคนอื่นๆด้วยเช่นกัน ผมตอบกลับไปสั้นๆว่า พี่เชื่อนะ ก่อนที่น้องคนนั้นจะออกปาก เล่าเรื่องผีที่บาดลึกจิตใจจนฟังจบแล้วต้องน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว มันเล่าเอาไว้ว่า ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ตอนสมัยผมยังอยู่ม.ปลาย ถ้าจะให้ระบุชัดเจนกว่านั้นก็คือ ตอนเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนจำเป็นจะต้องเลือกกิจกรรมชมรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการศึกษา ผมมีเพื่อนซี้กันอยู่อีก2 คน คือกอล์ฟกับยิม ด้วยความที่เป็นผู้ชายวัยรุ่น พวกเรากะว่าจะเข้าชมรมที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นชายทั่วไป อย่างชมรมดนตรีสากล ไม่ก็ชมรมกีฬาเท่ๆ อย่างบาสเกตบอล คงไม่มีใครนึกฝันว่าสุดท้ายชมรมที่พวกเราเลือก จะเป็นชมรมนาฏศิลป์ สาเหตุก็ง่ายๆ เป็นเพราะว่าเพื่อนผมแอบชอบสาวคนหนึ่งอยู่ เพียงแค่ชมพู่สาวสวยประจำชมรมนาฏศิลป์มาชวนทั้งคู่เข้าชมรม เนื่องจากปีนั้นคนขาด เพื่อนผมก็รีบตอบรับเข้าร่วมทันที แบบที่ไม่ต้องคิดเลยทีเดียว เรียกว่า กะทำคะแนนให้ได้ใจกันไปเต็มๆ แถมจะได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้นไปอีก โอกาสดีๆแบบนี้ หากไม่คว้าเอาไว้ คงต้องเสียใจทีหลังแน่ๆ อย่างไรก็ตาม ผมเองก็ตกกระไดพลอยโจรไปด้วย พอเข้าไปในชมรม จึงได้รู้ว่าเขาสอนการเล่นโขน มีครูมาสอนหัดเล่นหัดแสดงตลอด เพื่อที่จะออกแสดงในงานเลี้ยงรุ่น ซึ่งจะแสดงในท้องเรื่องรามเกียรติ์ โดยให้กอล์ฟเป็นพระราม ยิมเป็นทศกัณฐ์ ผมเป็นหนุมาน แล้วชมพู่ก็เป็นนางสีดา ทั้งหมดมาฝึกซ้อมด้วยกันหลังเลิกเรียนทุกวัน วันเวลาผ่านไป ผมได้รู้ว่าชมพู่แอบมีใจให้กับกอล์ฟ ส่วนยิมนั้นก็รู้ แต่ยังไม่ได้ละความพยายาม มันพยายามตามตื้อ ซื้อดอกไม้มาให้ ชวนไปกินไอติมตลอด แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ชมพู่เปลี่ยนใจได้เลย ทั้งสองก็ชอบพอกัน เวลาซ้อมเข้าพระเข้านางกัน ช่างดูหวานสวยงาม ผมสังเกตเห็นยิมมันร้องไห้ ภายใต้หัวโขนทศกัณฐ์อยู่เสมอ พอใกล้จะถึงวันแสดงมากขึ้นเท่าไหร่ ยิมนั้นก็ดูคล้ายใจสลายมากขึ้นเท่านั้น ก่อนวันแสดงจริง2 วัน ครูบอกให้ซ้อมดึกหน่อย เพื่อความสวยงามและสมจริง ช่วงพักกินข้าว ชมพู่กับกอล์ฟนั่งเคียงคู่หยอกล้อ ผมหันไปมองยิม ที่นั่งก้มหน้า ตาแดงก่ำ ไม่มีอาการใดๆ นอกจากหยดน้ำตาที่ไหลลงในจานข้าว ผมเอามือตบไหล่ ถามแผ่วเบาว่า ไหวไหม งานจะเริ่มในอีก2 วันนี้แล้วนะ ยิ้มก็พยักหน้าให้ แล้วลุกขึ้นหันหลังเดินออกไปจากตรงนั้น วันต่อมา ทั้งหมดได้มาซ้อมกันอีกครั้ง แต่คราวนี้ แปลกตรงที่ยิมไม่ถอดหัวทศกัณฐ์ออกเลย มันไปนั่งที่ศาลาริมน้ำหลังโรงเรียน ผมเดินตามไปเจอ แล้วเรียกไปกินข้าว เฮ้ยยิม ครูเรียกไปกินข้าวว่ะ เออไปเถอะ กูไม่ค่อยหิว มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ กูถามหน่อย มึงว่าไอ้เรื่องรามเกียรติ์เนี่ย มันมีจริงไหมวะ ไม่รู้สิ กูว่ามันเป็นนิยายคล้ายๆไซอิ๋วละมั้ง ทำไมถามงี้วะ ทำไมทศกัณฐ์ต้องแพ้พระรามด้วยวะ ก็พระรามคือคนที่สีดารักไง ถึงทศกัณฐ์จะเป็นยักษ์แต่มันก็รักสีดาไม่น้อยกว่าพระรามนะ มันก็ใช่ แต่เดี๋ยวก่อน มึงกำลังสื่ออะไรไหมเนี่ย เรื่องชมพู่ใช่ไหม ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงความเงียบงันเข้ามาแทนที่ ผมตบไหล่ยิม บอกให้มึงทำใจเถอะ ยังไงชมพู่ก็มีใจให้ก๊อฟ คนมันไม่ใช่ต่อให้ดีกับเขาแค่ไหนเขาก็ไม่เอาหรอก แล้วยิมก็บอกว่า พรุ่งนี้เป็นวันเกิดชมพู่ ว่าจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ ผมก็ถามว่า จะไปตอนนี้เลยเหรอ ยิมก็พยักหน้า แล้วบอกว่า ไปทั้งชุดนี้นี่แหละ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ผมก็เลยแซวว่า ถอดออกด้วยนะหัวโขนน่ะ เดี๋ยวใครเห็นทศกัณฐ์ขี่มอไซค์จะตกใจแย่ ยิมลุกเดินไปสตาร์ทรถก่อนขับออกไป ผมเดินกลับไป แล้วก็นั่งเล่นอยู่ม้าหินอ่อนหน้าโรงเรียน เวลาล่วงเลยไปหลายชั่วโมง ดูนาฬิกาที่ฝาผนังบอกเวลา ว่า 4 ทุ่มครึ่ง ก็สงสัย ทำไมไอ้เจ้ายิมมันยังไม่กลับมาสักที หรือมันจะไปกินเหล้าเพราะกลุ้มใจ ผมกำลังจะเดินไปบอกครู แต่ก็มีเสียงรถขี่เข้ามาพอดี หันกลับไป กลายเป็นยิม ถือถุงมาถุงหนึ่ง ยื่นให้ผม ตัวมันมีแต่น้ำ บอกว่าไปเปลี่ยนชุดก่อน ผมเห็นว่ามันมาแล้วก็เอออไป พอถึงตอนนอน ก็เห็นยิมมันนอนคุมโปงอยู่ คิดว่าไม่สบายหรือเปล่า ไม่ได้ทันถามก็หลับซะก่อน ตื่นมาตี 5ปรากฏว่ายิมมันหายไปแล้ว ทุกคนไปแต่งตัวเพื่อที่จะซ้อมใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนแสดงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ผมในชุดหนุมานเดินตามหายิม ปรากฏว่าไม่เจอ กอล์ฟก็มาเรียก บอกว่าครูให้มาตามไปไหว้พ่อแก่ ผมบอกว่ายังไม่เจอยิมเลย กอล์ฟก็บอกว่าจะเจอได้ยังไง มันนั่งใส่ชุดทศกัณฐ์รออยู่ในห้องแล้ว ผมเลยเดินตามไป พอถึงห้อง ก็ไปไหว้พ่อแก่เสร็จ ถามยิมว่าไปไหนมา ยิมมันก็ตอบว่า แอบเอาของขวัญไปให้ชมพู่ แต่ว่าชมพู่ไม่รับ ไม่มีแม้แต่คำขอบใจ ไม่ยิ้มให้ด้วยซ้ำ เลยบอกไปว่าอย่าคิดมากเลย จะแสดงอยู่แล้ว พอถึงเวลาแสดง ผมสังเกตว่า ยิมแสดงดีมากจริงๆ ยิ่งบทเศร้านี่พาหดหู่ใจตามเลย ตอนจบ ที่พระรามยิงธนูมาโดนแต่ยังยืนหยัดอยู่ได้ ครั้นหนุมานไปเอากล่องดวงใจที่ทศกัณฐ์ถอดไว้ แล้วเอามาทำลาย มันแกล้งเดินไป ขาดใจล้มฟุบลงไป แล้วก็จบการแสดง ผ้ามานก็ค่อยๆปิดลง ทุกคนเดินลงเวที ผมมองหายิม มันหายไปอีกแล้ว ไม่ถึง5 นาที ก็มีรถมูลนิธิคันหนึ่ง วิ่งเข้ามา บอกว่ามีนักเรียนที่ชื่อนี้นามสกุลนี้ไหม ครูอาจารย์กอล์ฟและชมพู่ก็ไปดู ปรากฏว่าเป็นชื่อของยิม เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่มูลนิธิ ก็บอกว่า น้องคนนี้เสียแล้วนะ เหมือนจะขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยความเร็ว ทางก็มืดหรือยังไงก็ไม่รู้ น้องเขาขี่ไปอัดกับท้ายรถ10 ล้อที่จอดอยู่ข้างทาง ดับอนาถคาที่เลย มอเตอร์ไซค์กระเด็นไปใต้ท้องรถ ส่วนร่างของน้องกระเด็นกลิ้ง ลงไปติดอยู่ในร่องน้ำข้างทาง ทุกคนถึงกับหน้าถอดสีและตกตะลึงกันหมด ผมถามว่า แล้วคนขับ10 ล้อไม่รู้เหรอพี่ แกไม่รู้สิ แกดื่มมาก่อนไง เลยจอดนอน พอตื่นมา7 โมง ลงไปชิงช่องข้างรถ มองเห็นมอเตอร์ไซค์ เลยกวาดสายตาดู ถึงได้เจอร่างไร้วิญญาณของน้องคนนี้ นอนหงิกงออยู่ แกส่างทันทีเลย เลยรีบมาแจ้งพี่นี่แหละ แล้วที่พี่รู้ว่าอยู่โรงเรียนนี้ เพราะพี่ถอดชุดโขนที่น้องเขาใส่อยู่ เลยเห็นชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อนักเรียนเขาไง ชมพู่ถามด้วยน้ำเสียงสั่น ว่าใส่ชุดยักษ์ใช่ไหมครับพี่ แล้วเสียเมื่อไหร่ พี่เขาตอบมาว่า ใส่ชุดเหมือนทศกัณฐ์นี่แหละ แล้วดูเหมือนจะเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทั้งหมด ได้แต่ยืนน้ำตาไหล ผมถึงกับร้องไห้ออกมา ส่วนชมพู่ บอกว่าแล้วที่พวกเราเห็นยิมนอนอยู่ ที่แสดงด้วยกันเมื่อกี้คืออะไร วิญญาณยิมใช่ไหม ผมบอกชมพู่ว่า เมื่อเช้า ยิมบอกว่าเอาของขวัญวันเกิดมาให้เธอนี่นา แต่เธอไม่ยิ้มไม่ขอบใจมันเลย ชมพู่สะอื้นร้องไห้ บอกว่าเธอบอกยิมแล้ว ว่าอย่าพยายามอีกเลย เหมือนทศกัณฐ์ ต่อให้รักมั่นสีดาแค่ไหน อย่างไรก็แพ้พระรามอยู่ดี คงรู้ว่าที่เธอพูดมาหมายความว่ายังไงนะ แล้วเธอก็เห็นว่ามีน้ำหยดออกมา ภายใต้หัวโขนทศกัณฐ์นั้น เขาคงเศร้าใจมาก ผมคิดได้แค่ว่า สงสารยิมมาก หวังว่ามัน คงไม่ได้จะคิดสั้น แต่น้ำตาจากความเสียใจที่มันลินไหล คงทำให้มันมองอะไรไม่ชัด จึงเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้น หลังจากวันนั้นมา ทั้งผม กอล์ฟและชมพู่ ก็ขอออกจากชมรมนาฏศิลป์ เพราะทำใจไม่ได้ที่จะได้เห็นหัวโขนทศกัณฐ์ และเรื่องราวทั้งหมด ก็มีแค่เพียงเท่านี้ครับ